อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่า ช่องยายจำลองสหายลุงพลนะ เด็กๆแก้งจำปานะ เขาจะมา รำนะ รำตอนเช้าค่ะนี่คือย่าอาชีเขาจะแจกขนม
ย่ามีขนม มีขนมของ อ่า เอฟ ซี โอ้ย
ลืมละ เอฟ ซี เอฟ ซี
ลืมแล้วมาฝากมาจากคุณอาตุมตามเอาไปให้ย่าเมื่อวาน
ค่ะ
อ่า คุณอะไรนะ เดี๋ยวย่าเอาไปลงใส่คลิปเอา อันนี้มอบขนมอันนี้ให้ อ่าพากันกินรอตอนที่จะลำเด้อ
แจกเลยแจกเลยแจกเลยย่าแจกเป็นช่องช่องไปเลย
นะ จะไปจองเลยเนาะอ่ะ
เออเอา
ดูน้องเล
เออ
น้องเสือดำ
อ่า
อันนี้น้องพลอย
เออ
น้องเบน
อ่า
อันนี้น้อง มา
เอา
น้องตอง
ต้อง อืม
ไป อันนี้เราก็ไปทำภารกิจ ไปนั่งรอ นั่งรอก่อนลำกินขนมรอเด้อ จดไว้อยู่แต่ลืมชื่อ
จดไว้อยู่จะลืมชื่อว่าจ้า
แต่ลืมชื่อ จดไว้อยู่แต่ลืมเพราะว่าเดี๋ยวย่าไป ทำคลิปแล้วลง อันนี้ให้เขาพิมพ์ลงใน
ฝนตก
ในในคลิปเลย
ฝนตกก็ไม่เต็มไม่เต็มตุ่มหรอกเมื่อคืนมันมีแต่ลมว่ะ
เออเนาะ มีแต่ลม
อืม
ก็ดีกว่าไม่ตกเนาะเนาะยาย
อืม
ก็ดีกว่ามัน เมื่อวานนี้เราดำนาลุงเมื่อวานนี้เกือบตาย
โอ้ยเสียงรถอะดังเลย
<laughs> เกือบไม่รอดยายรอกับยายจี เกือบไม่รอด เพราะว่า ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะ แดดมากเนาะที่วังเยี่ยมเนาะยายเนาะ
ไม่ได้ค่อนข้างแล้วมันแดดจริงๆ
โอ้แดดมากเลยเนาะ แต่วันนี้ก็ภารกิจก็ยังไม่สิ้นสุดนะยายเราเราลำเสร็จแล้วก็ไปใช่ไหม
อืม ค่อยบ่ได้ไปหยัง
อ่า ย่าไปกับน้าต่าย เจ้าบ่ไป
เออ
เจ้าสิไปนายายอุ่น
ค่อยมันเมื่อยแหงค่อยไป
เมื่อยแหงบ่เออไม่ไหวก็ไม่เป็นไร ไม่ไหวก็พักผ่อนก่อนเพราะว่า
พักผ่อนซะก่อน
เราก็
ค่อยจะเข้าไป
เออหาหมอก่อน
หาหมอแล้วก็จะไปซื้อปุ๋ยมา หว่านใส่ก้าพร้อม
มาค่ะ อ๋อ ก็ เราก็ยัง โอ้ป้าลองยังไม่ดำนา
อืม
ย่าก็เสร็จแล้ว นั่งรอกินขนมรอเลยลูกนี่นี่ขนมรอนี่มานั่งโต๊ะนี่เร็วๆมานั่งโต๊ะนั่งโต๊ะมันไม่เปียกหรอก
มันเปียกละมา เปียกไหมนี่มานั่งตรงนี้เลย
นั่งรอนั่งรอนั่งรอขนมก่อน
นั่งนี่
เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่ก็ออกมา
เดี๋ยวมันเปียกเด้อ เบิ้งขนมนะ ได้ไปซื้อบอกว่าร้อยหนึ่ง โกหกยายลำก็ได้เท่านั้นเท่านี้ก็เลเอาไปอันนั้นอันนี้ก็บอกอันนี้ดำได้ร้อยหนึ่งนิสัยไม่ดีต้องเปลี่ยนแปลงเด้อเลยนะ
ก็เขาบอกกัน ถ้าแม่ผู้ใหญ่ ล่ำนะแม่ผู้ใหญ่
เอา ถ้าเกิดว่าไม่ได้ลำแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปเติมต่อไปต้องคิดดี ใช่ไหมเพ ต้องบอกยายเนาะ
แต่ไม่มีตังค์
เออโกหกเป็นเด็กที่โกหกไม่ดีต่อไปต้องทำนิสัยใหม่
แล้ว
อืม
มาขาบักใหม่เลย ได้อีกแล้ว
โอ้
อันนี้นะ
คือหยาบแค่ปลาหมึกอะไร
ได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อะไร
ใส่แว่น
ปลาเส้น
อืม
คือหยาบบ่
หยาบ
นี่หยังเจ้าต่อให้หยังนะลูก ต่อพญาติบ่
อืม
เป่าไฟ
นักเก่า หนูไดยินเบิร์ดหนูคือว่าใบพันอยู่เนี่ย
อืม <laughs> ใบหยังจ้ะ
ไม่ลอย
มาเออมาพันมันก็เข้ากันเนี่ยเนาะพลอย
กระเป๋าเจ้าเด็ดอ่ะ
กำลังจัด
ไปแม่พี่เอาไปแล้วเราเอากล้องมาคอยนะเด้อ
กำลังจัดอันนั้น
กำลังจัดผลไม้
จัดเส้น
พวกกระจายคอยละหิวนะ
ของไหว้ค่ะปู่ปริจิตรนะคะ ย่าชิ <coughs> มีเงาะแล้วก็อะไรอย่าง
มีเงาะมีแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลแล้วก็ <coughs> มะพร้าว
มีมะพร้าวมีมะพร้าวแล้วก็มีส้มมีกล้วย
มะพร้าวหกหน่วย โอ้มะพร้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกลูกนะคะ มะพร้าวหกลูกอันแอปเปิ้ลกี่ลูก
อันไม่ได้นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แล้วก็ไข่กี่แผง ไข่สี่แผง นะคะ มะพร้าว หกลูก กล้วย เห็นบ่อันครูเขาพาคนมาลำ เมื่อนั้นนะเห็นอยู่บ่ยาย
จ้าเห็น
เขาก็รับ รับงาน รับงานก็มาลำนี้ <laughs> เขาเอาท่าใหม่ค่ะว่าท่าเก่าคือเฮาได้ เฮานะท่านี้ เอฟ ซี มักเข้าใจบ่
จ้า ไปประกาศหาแฟลชไดรฟ์ให้ค่อยแน่ ไปประกาศหาแฟลชไดรฟ์ให้ค่อยแน่
แฟดได้อันไหน
แฟลชไดรฟ์ของค่อยไม่เห็น
นี่
มันมีใครเก็บไว้แฟลชไดรฟ์ที่เสียบก้น
แบบไหน เพปเปิล เออ
ที่เสียบก้น
เป็นสายนะบ่
เมื่อ เสียบก้นเสียบก้นเพลงนะเพลงปู่ปาริจิตนะใครเก็บไว้ให้ย่าอยู่บ่
โอ้
เพราะว่ามีคนลำแล้วย่าก็ปะไปเลยมันนั้นนะนะ ก็แบบ
แพทได้
แฟลชไดรฟ์อยู่ในเครื่องของผู้ใหญ่นี่แหละ
แพทได้ใครที่เก็บได้เอามาคืนเด้อ
คือให้ย่าอาชีพหน่อย
คืนให้ย่าอาชีก็แน่ สลิปเพลงบ่เขาเอิ้นนะ
เพลงเป็นเพลงเป็นเพลง
เป็นเพลงสลิปเพลง เขาเอิ้นอีหยังวะเพชรได้ งง เอิ้นบ่เป็นอ่ะนี่ดู
เขาเอิ้นว่าแฟลชไดรฟ์แหละยาย
คนนี่ก็สรรหาทำแต่เนาะ อันนั้นมะกอกน้ำบ่
อันใด
ต้นอ่ะนะ
แม่นะมามากอกน้ำหรืออย่างไม่ได้ถามลุงว่าอะไรอันเป็นอะไร
คือมะกอกน้ำบ่
ไม่ได้ถามลุง เขาใครเอามาปลูกลุงก็ไม่รู้แหละเพราะว่าไม่มีไม่รู้ว่าใครเอามาปลูก
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เพราะว่า เราจะได้ลำเนาะ ขอให้ เอฟ ซี เข้าไปดูย้อนหลังให้ยายในเด้อปะค่ะกราบขอขอบพระคุณค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมค่ะ